สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 1-7 กันยายน 2568 ดังนี้ วันที่ 2 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม และเจ้าหน้าที่ หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนครปฐม นำโดยนายยงยุทธ สวนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เข้าร่วมตรวจเยี่ยมนายจ้างที่ใช้แรงงานสัญชาติกัมพูชา ในพื้นที่อำเภอบางเลน และอำเภอนครชัยศรี จำนวน 2 แห่ง คือ 1 นายธีรวุฒิเพขอนชูช่วย หมูปิ้งนมสดเสริมทรัพย์ มีลูกจ้างกัมพูชา 34 คน ผลการตรวจพบว่าไม่พบการใช้แรงงานเด็ก ไม่มีการใช้แรงงานผิดกฎหมาย นายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 2 บริษัทเบทาโกรเกษตรอุตสาหกรรมจำกัด มีลูกจ้างกัมพูชา 57 คน ผลการตรวจพบว่าไม่พบการใช้แรงงานเด็ก ไม่มีการใช้แรงงานผิดกฎหมาย บริษัทปฏิบัติถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 และพบว่ามีแรงงานกัมพูชากลับไปประเทศต้นทางทั้งสองแห่ง และแจ้งให้นายจ้างสร้างการรับรู้ให้กับแรงงานกัมพูชาที่ยังทำงานอยู่ กำชับให้เฝ้าระวังการกระทบกระทั่งระหว่างนายจ้าง ลูกจ้างแรงงานไทยและลูกจ้างแรงงานกัมพูชา ยังสามารถทำงานได้ตามปกติ ประเทศไทยไม่มีนโยบายในการส่งแรงงานกัมพูชากลับประเทศต้นทางแต่อย่างใด
ในวัน
เดียวกัน เวลา 9 นาฬิกา มอบหมายให้นางสุนีพลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวปาริชาติสาครเจริญ นักวิชาการแรงงาน พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมตรวจบูรณาการสถานประกอบกิจการ ในงานก่อสร้างจังหวัดนครปฐมได้แก่ 1 ไซต์ก่อสร้างอาคารบริษัทบางกอกไพบูลย์ไพจำกัด ซึ่งมีผู้รับเหมาก่อสร้างในการดำเนินการก่อสร้างจำนวน 2 รายได้แก่ 1 นายสุรมิตร ณศรี 2 นายจรินทร์กองทอง พนักงานตรวจแรงงานและพนักงานตรวจความปลอดภัยได้ชี้แจงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้กับผู้รับเหมาทราบและให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด วันที่ 3 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางสุนีพลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวมนปริยาเต่าทอง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมตรวจบูรณาการสถานประกอบกิจการในงานก่อสร้างจังหวัดนครปฐมได้แก่ ไซต์ก่อสร้างอาคารบริษัทอำพลฟู้ดจำกัด ซึ่งมีผู้รับเหมาก่อสร้างในการดำเนินการก่อสร้างจำนวน 1 ราย ได้แก่ นายไพโรจน์คณาพงษ์พีระ พนักงานตรวจแรงงานและพนักงานตรวจความปลอดภัยได้ชี้แจงพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 และพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานให้กับนายจ้างทราบและให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ในวันเดียวกัน เวลา 13:30 น.มอบหมายให้นางสาววรัญญา นันทปรีชาชาญ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมประจำเดือนคณะกรรมการหอการค้านครปฐม ครั้งที่ 4/2568 ณ โรงแรมเวล อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายพีรวัฒน์ เวชวรุต ประธานหอการค้าจังหวัดนครปฐม เป็นประธานการประชุม เวลา 17:30 น.ได้มอบหมายให้ นางสุนี พลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวนันทิกร อักปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวน้ำฝน พจนาถ เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาล่าม ดำเนินการรับและถอนคำร้องของลูกจ้างบริษัท LA Bicycle ประเทศไทย จำกัด กรณีนายจ้างเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าและค่าชดเชย จำนวนลูกจ้างทั้งสิ้น 17 คน นายจ้างและลูกจ้างตกลงรับเงินช่วยเหลือคนละ 4,836 บาท รวมเป็นเงิน 82,212 บาท พนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจงข้อกฎหมายตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ในวันนี้บริษัทได้นำเงินช่วยเหลือดังกล่าวมาจ่ายให้กับลูกจ้างทั้ง 17 คนเรียบร้อยแล้ว และลูกจ้างผู้ร้องทั้ง 17 คนได้ขอถอนคำร้องในกรณีดังกล่าว วันที่ 4 กันยายน 2568 เวลา 8:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางรุจีรัตน์ สุปรานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน การเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างสำหรับเจ้าหน้าที่การเงินและผู้ที่เกี่ยวข้อง ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม โดยมีนายพงษ์เทพ เพชรโสม รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด จัดโดยกองคุ้มครองแรงงาน ในวันเดียวกัน เวลา 9 นาฬิกา มอบหมายให้นางสาวนันทิกร อักปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นางสาววรัญญา นันทปรีชาชาญ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมตรวจบูรณาการสถานประกอบกิจการในงานก่อสร้างจังหวัดนครปฐมได้แก่ 1 บริษัทมินิโฮม 99 จำกัด 2 บริษัทซี จังหวัด เอ็กเพรสกรุ๊ป จำกัด 3 นายบุญเกื้อ คล้ายสุบรรณ พนักงานตรวจแรงงานและพนักงานตรวจความปลอดภัยได้ชี้แจง พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 และพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานให้กับนายจ้างทราบและให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เวลา 9:30 น.มอบหมายให้นางสุนีพลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด และเข้าร่วมโครงการรวมพลังคน1,500 ภายใต้หัวข้อ Safety Network เพื่ออนาคตความปลอดภัยของประเทศไทย ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี โดยมีนายจักรพงษ์ สุเมธโชติเมธา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด จัดโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เวลา 13:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจงแนวทางการจัดเก็บข้อมูลภาระงานของผู้ว่าราชการจังหวัด และรองผู้ว่าราชการจังหวัด และแนวทางการประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญ ณ ห้องประชุมวัชรีรมยา ศาลากลางจังหวัดนครปฐม โดยมีนายเอกพงศ์ สิริพันธ์ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครปฐม เป็นประธานการประชุม จัดโดยสำนักงานจังหวัดนครปฐม เวลา 16 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม และหน่วยงานราชการในศาลากลางจังหวัดนครปฐม เข้าร่วมฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ โดยมีนายปรีชา ดิลกพรเมธี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานการฝึกซ้อม และนายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เข้าร่วมสังเกตการณ์และร่วมฝึกซ้อม จัดโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครปฐม วันที่ 5 กันยายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ได้มอบหมายให้ นางสาวกาญจนา จันเรือง นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมสัมมนาโครงการขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 จังหวัดนครปฐม หลักสูตรเสริมสร้างธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริต ณ ห้องประชุมหงส์เหินแสนปาล์ม เทรดดิ้งโฮม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม โดยวิทยากรจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ เขต 7 มีนายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานในพิธีเปิด จัดโดยสำนักงานจังหวัดนครปฐม ในวันเดียวกัน เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ได้มอบหมายให้นางสาวณัชชา แสงสุวรรณพัฒน์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมการไกล่เกลี่ยในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม คดีหมายเลขดำที่ ร502/2568 คดีระหว่างบริษัทฟอร์ด EMS จำกัด โจทก์ นางสาวณัชชา แสงสุวรรณพัฒน์ ในฐานะพนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม จำเลย โดยมีลูกจ้างคู่ความเข้าร่วมด้วย และศาลแรงงานภาค 7 ได้พิจารณาไกล่เกลี่ย นายจ้างลูกจ้างสามารถตกลงกันได้ โดยนายจ้างตกลงชำระเงินช่วยเหลือให้แก่ลูกจ้าง โดยโอนทางบัญชีธนาคาร ลูกจ้างได้รับเงินครบถ้วนแล้ว และนายจ้างไม่ติดใจคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงาน และไม่ติดใจที่จะดำเนินคดีแพ่ง คดีอาญาและคดีแรงงานต่อกันไปอีก โจทก์ขอถอนฟ้องศาลจำหน่ายคดีออกจากสารบบความ ในเวลาเดียวกันได้มอบหมายให้นางสาวศิรภา สังขโอภาส นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมการไกล่เกลี่ยในคดีแพ่งฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน คดีหมายเลขดำที่ 501/2568 คดีระหว่างนายยงยุทธ วาสนาไพศาลยั่งยืนโจทก์กับนางสาวศิรภา สังขโอภาส ในฐานะพนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม คดีนี้สามารถไกล่เกลี่ยกันได้โดยโจทก์ยินยอมจ่ายเงินช่วยเหลือให้แก่ลูกจ้างจำเลยจำนวนเงิน 5,000 บาท โจทก์ขอถอนฟ้องศาลจำหน่ายคดีออกจากสารบบความเป็นคดีหมายเลขแดงที่ ร689/2568 ณ ศาลแรงงานภาค 7 อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมขอจบการนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามเพจ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะคะ